สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะพาไปปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะไปเก็บราสเบอร์รี่อีก ค่าเงินกำลังขึ้น คิดว่าถ้าขายได้สัก สามร้อยสี่ร้อย คนก็ดีใจค่ะ ไปแค่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมง เหมือนเราไปออกกำลังกายพร้อมมาก มีหมวกกันน็อก มีเสื้อ ต้องใส่สีแดงครับ เพราะว่าเราจะปั่นจักรยานออกถนน เดี๋ยวรถมาเขาจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ มีน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็มีกระป๋องจะเอาไปเก็บ ราสเบอร์รี่ที่ป่านะคะวันนี้ โอ Jeg skal gå og plukke bikkerbær i skogen i dag. โอ้ย มาปั่นจักรยานจ้า เกือบเป็นลม เมื่อยหลาย ปั่นขึ้นเขา สูงคัก หัวใจเต้นบุบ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  ว่าแม่นสิเป็นลมจอดจักรยานได้ กินน้ำนั่งพัก โอ้ย ให้ดูบรรยากาศจ้า ดูบรรยากาศ สวยบ่ค่ะ คอกม้านะจ๊ะ คอกม้าจ้ะอย่างกว้างเลย แถวนี้ก็จะมีฟาร์มม้า ประมาณที่ปั่นจักรยานผ่าน น่าจะอยู่ที่สามฟาร์มค่ะ ถนนสวยมาก รถก็จะวิ่งตรงนั้นก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ตรงนั้นเป็นบ้านฟาร์ม จอดข้างทางค่ะ เหนื่อยมาก จริงๆ ขอบอกว่าเหนื่อยมาก ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เฮ้ย ดูสภาพหน้าเขา ดูสภาพหน้า โอ้โห จับได้เลยชีพจรหัวใจเต้นแรงมาก ตุบ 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 โอ้ my god โอ้ god Jeg vil nå en hjelpe meg så trøtt sykkeltur alene โอ้ my แต่ว่าข้างทางก็สวยนะคะ Veldig fin vær i dag. Se. Ja. โอ้ย ไฮไฮ โอ้ย มาปั่นจักรยานหรือมาจูงจักรยานเนี่ย ไปไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมาก รถไม่ค่อยมี ข้างทางมีเห็ดไหมนั่น จุดมุ่งหมายวันนี้ปั่นให้ถึงป่าห้ากิโล แต่มันเป็นบาเก้น มันเป็นขึ้นเขาสูงค่ะ เหนื่อยมาก ข้างๆนั่นก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ โอ้ย สุดยอด ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว แทบจะเป็นลมมาถึงแล้วนะคะ ธรรมชาติหายเหนื่อยเลยค่ะ ฮู้ สุดยอด มีน้ำเย็นๆด้วย น้ำตก ปกติถ้าเกิดว่าแฟนไม่ทำงานเขาก็จะพาขับรถขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปเดิน มันจะมีถนนปั่นจักรยานข้างใน แล้วก็เดินเที่ยว แต่วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย แล้วก็เรามา อ่า มาเก็บราสเบอร์รี่ค่ะ จะเอาไปขายนะคะ เพราะว่าลองเอาไปโพสต์ขายแล้ว มีคนซื้อด้วยค่ะ ขายได้ตั้งเยอะเนี่ย ได้ตั้งเกือบ สองพัน คน ขายมาได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้ว เดี๋ยวพักเหนื่อยสักแป๊บนะคะ แล้วจะพาไปดูเห็ดเผื่อมีเห็ดออก แล้วก็ไปเก็บราสเบอร์รี่ หลังจากนั้นน่าจะประมาณสักสองชั่วโมง เดี๋ยวแฟนเลิกงานแล้วเขาก็จะขับรถมารับค่ะ เอาจักรยานขึ้นรถกลับบ้าน วันนี้อากาศดีมากมาคนเดียวค่ะ เต็มป่าไปหมดเลย เก็บราสเบอร์รี่กันจ้า ลูกใหญ่ๆ เก็บเอาเลย ป่าของเราไม่มีใครเลย สะออนคักจ้า มาเก็บเอาเด้อผู้ใดก็ได้ มาซอยเก็บแน่หลายโพด ไม่มีคนเอาจ้าคน สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ บลูบลูว่าใคร ไม่รู้ว่าใครนะคะ มองไม่เห็นค่ะ เก็บราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ ลูกใหญ่มากค่ะ เห็นไหม โชว์ก่อน ลูกสวยเลยค่ะ อยู่คนเดียวในป่านะคะ เก็บไปกินไปค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมาเก็บราสเบอร์รี่ค่ะ เงินนะคะ นี่เงินเงินค่ะ เงิน เงินเป็นตัวอย่างนี้นะคะ เงิน เก็บอะไรค่ะ เต็มป่าไปหมดเลย มาเก็บ มาเก็บด้วยกันค่ะ ไม่มีใครเก็บเลย ปั่นจักรยานมาก็โคตรจะเหนื่อยเลย นี่ ได้เต็มถังแล้วนะคะ มาดู